Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ รัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน รวม 15,000 บาท ให้กับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้จ่ายประกันสังคมไม่ถึง 6 เดือน เรียกได้ว่ามาตรการช่วยเหลือออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากสิ้นสุดมาตรการเราไม่ทิ้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมนัดประชุมคณะกรรมการช่วยเหลืออีกครั้ง เพื่อหารือวิธีการช่วยเหลือกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านราย รวมทั้งเสนอแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในมาตรการอื่นตามข่าวที่นำเสนอไปนั้น ล่าสุดนายประสงค์ พูทะเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้รายละเอียดว่าที่ประชุมได้พิจารณาการช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่ยังตกหล่นพบว่ามีอยู่ราว 9 ล้านคน ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายที่จะเสนอคณะกรรมการการกลั่นกรองเพื่อพิจารณาสำหรับกลุ่มตกหล่นที่คลังได้ทำการพิจารณาเยียวยาไปในประชุม 9 ล้านคน สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.2 ล้านคน จากเดิม 2.4 ล้านคน กลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนรับมาตรการแล้วเหลือ 302,160 คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน กลุ่มเปราะบาง เช่น คนพิการผู้สูงอายุและเด็กจำนวน 6.9 ล้านคน จากรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ประมาณ 13 ล้านคน จะได้รับเงิน 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม เนื่องจากจ่ายประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 6.6 หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน สำหรับตัวเลขเงินในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มอื่นๆ จะต้องให้คณะกรรมการการกลั่นกรองเคาะอีกทีว่าจะสรุปวันที่คณะกรรมการช่วยเหลือเสนอหรือไม่ แต่จำนวนเดือนที่ช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ 3 เดือนเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามใน 4 กลุ่มที่ตกหล่นนี้คาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินภายในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน 2 เดือน พร้อมกับเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน ส่วนถ้าหากครม.ไม่สามารถอนุมัติได้ภายในเดือนนี้ จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาออกไปในเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะจ่ายเงินก้อนเดียวเลยจำนวน 3 เดือนรวมเป็นเงิน 3,000 บาท